มีนายทุนเนี่ยไปกว้านซื้อตึก แล้วเอาตึกเนี่ยไปเลี้ยงนกนางแอ่น ทีเนี้ยชาวบ้านเขาก็เลยกังวลเลย เนื่องจากว่ากลิ่นก็เหม็น เป็นปัญหาก็เยอะ พยายามเรียกร้องให้หน่วยงานต่างๆ ลงไปแก้ปัญหา ทนทุกข์มานานเป็น 10 ปีแล้วนะครับ ตัวแทนของชาวชุมชนศูนย์การค้าระยองนับ 10 คน ถือป้ายร้องเรียนครับ เพราะว่าเดือดร้อนหนักมากนายทุนเนี่ยกว้านซื้อตึกเพื่อเลี้ยงนกนางแอ่นกลางเมืองครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเจอปัญหากลิ่นมูลนก เสียงมันก็ดัง แล้วก็บอกว่ามีไรดูดเลือดทำให้เจ็บป่วย มีตุ่มผื่นตามตัว หลายคนต้องย้ายออกจากบ้าน บางรายจำใจขายตึกให้กับนายทุนไปเลยเพื่อตัดปัญหาครับ ชาวบ้านบอกว่าการเลี้ยงนกนางแอ่นในตึกพาณิชย์เนี่ยมีมานานเป็น 10 ปี ตอนแรกก็ไม่กระทบมาก แต่ระยะหลังๆครับนายทุนเนี่ยมากว้านซื้อตึกขยายแหล่งเลี้ยงนกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้มันส่งผลกระทบกับคนที่อยู่อาศัยเดิมไร้การดูแลจากภาครัฐมานาน 1 ปีแล้ว เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ลงไปแก้ปัญหาให้ชาวบ้านด้วยครับ
เพราะผมร้องแต่บ้านหลังเนี้ยครับตั้งแต่เริ่มสร้างตั้งแต่ต้นปี 67 เทศบาลก็มีคำพูดที่บ่ายเบี่ยงว่าจะเข้ามาดูถ้าเป็นบ้านเลี้ยงนกจริงจะเข้ามาจัดการ แต่ก็ไม่มีมาดูอะไรเลยปล่อย เดือดร้อนในการก็คือว่าบ้านหลังเนี้ยผมอยู่ไม่ได้ครับผมลูกผมป่วย ก็คือต้องย้ายออกไปข้างนอกเลยครับผม แล้วก็มีกลิ่นเสียงแล้วก็ตัวไรนกครับผม
ทีมข่าวของเราก็เลยประสานไปที่นายอรุณพงษ์ไพฑูรย์นะครับ เป็นผอ.ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 2 ศรีราชา แล้วก็สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยอง เทศบาลนครระยองนะครับ ก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบ ซึ่งนายอรุณเปิดเผยว่าการจะเอาผิดกับเจ้าของตึกได้ จะต้องพบความผิดซึ่งหน้า คือกรณีเจ้าของตึกเข้าไปเก็บรังนก ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง โดยมีกฎหมายกำกับหลายฉบับแต่เมื่อไม่เจอการเข้าไปเก็บรังนก ก็ยังไม่สามารถเอาผิดได้ครับ
ค่ะ
นี่อธิบายแบบนี้ เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเร่งพิจารณาหาแนวทางแก้ปัญหาช่วยชาวบ้าน ทั้งเรื่องความสะอาด สภาพอาคารและก็เสียงดังรบกวน ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ชาวบ้านได้รับการคุ้มครอง และลดผลกระทบจากการเลี้ยงนกนางแอ่นครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ